ทุกข์ใจเพราะอยากได้มากกว่าที่มี ผมอยากชวนคุณมานั่งพักใจด้วยกันสักครู่ ปล่อยวางความวุ่นวายข้างนอก ปิดเสียงแจ้งเตือนปิดความรีบเร่งไว้ข้างหลัง หายใจเข้าลึกๆ และค่อยๆผ่อนลมหายใจออก ให้ใจเราค่อยๆสงบลง วันนี้ผมอยากชวนคุยเรื่อง ความอยากที่ไม่สิ้นสุด คุณเคยสังเกตไหม เวลาเราอยากได้อะไรสักอย่าง ใจเราจะรู้สึกหิวกระหายเหมือนคนเดินอยู่ในทะเลทราย ตอนที่ยังไม่มีเรากระวนกระวาย ตอนที่ได้มาแล้วเราดีใจอยู่พักหนึ่ง แล้วก็เริ่มอยากได้สิ่งใหม่อีก เหมือนเติมน้ำในถังที่มีรูรั่วยิ่งเติมก็ยิ่งพร่อง สมมติว่าคุณเพิ่งได้โทรศัพท์เครื่องใหม่ คุณดีใจมากวันสองวันแรกคุณเอามันออกมาอวดเพื่อน ถ่ายรูปดูฟังก์ชันใหม่ๆ แต่สักพักใจคุณก็เริ่มมองหาเคสใหม่ ฟิล์มกันรอยใหม่ หรือตั้งหน้าตั้งตาอารุ่นใหม่ที่จะเปิดตัวปีหน้า นี่แหละครับความอยากที่ไม่สิ้นสุด พระพุทธเจ้าตรัสว่าความอยากหรือตัณหาเป็นจุดเริ่มต้นของทุกข์ ไม่ใช่ว่าการมีความปรารถนาเป็นเรื่องผิดนะครับ แต่เมื่อความปรารถนานั้นเป็นไปแบบไม่รู้จักพอ ใจเราก็จะไม่มีวันหยุดพักไม่มีวันรู้สึกเต็ม ผมเคยได้ยินนิทานเรื่องหนึ่ง มีชายคนหนึ่งทำงานหนักมาตลอดชีวิต เขาเริ่มจากไม่มีอะไรเลย จนวันหนึ่งสร้างธุรกิจสำเร็จ มีบ้านมีรถมีเงินมากมาย วันหนึ่งเขาล้มป่วย หมอตรวจพบว่าเขาเป็นโรคร้าย ขณะนอนอยู่บนเตียงโรงพยาบาล เขามองออกไปนอกหน้าต่างแล้วคิดในใจว่า ฉันใช้เวลาทั้งชีวิตทำงานเพื่อสิ่งเหล่านี้ แต่ทำไมตอนนี้ฉันรู้สึกว่างเปล่า บางทีเรามัวแต่เฝ้าคิดถึงสิ่งที่อยากได้ จนลืมไปว่าชีวิตมันสั้น และความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ปลายทาง แต่อยู่ที่การเดินทาง อยู่ที่แต่ละก้าวที่เรายินดี อยู่ที่แต่ละวันที่เรารู้สึกพอ ลองถามตัวเองตอนนี้ดูนะครับ มีอะไรบ้างที่คุณอยากได้มาก จนใจคุณรู้สึกไม่เป็นสุข เป็นเงินทอง ความรัก ความสำเร็จ ไม่ต้องไปไล่ต้อนหรือบังคับตัวเองให้เลิกอยากหรอกนะครับ แค่รู้ แค่เห็นมันอยู่เฉยๆ รู้ว่าความอยากเกิดขึ้นในใจเรา มันเหมือนคลื่นในน้ำเดี๋ยวมันก็ซา ในวันนี้ผมอยากให้คุณได้เห็นความอยากในใจ ไม่ต้องเกลียดมันไม่ต้องตัดมันทิ้งทันที แค่รู้ว่ามันไม่ใช่ตัวเรา มันเป็นเพียงสิ่งที่มาแล้วไป ถ้าเราไม่ยึดติดไม่ตามมันไป ใจเราจะค่อยๆเบา ค่อยๆโปร่งโล่งขึ้น ต้นตอของความทุกข์ ตอนนี้ในใจคุณมีความทุกข์อะไรอยู่บ้างไหม อาจเป็นความกังวลเรื่องงาน ความไม่สบายใจในความสัมพันธ์ หรืออาจเป็นความรู้สึกว่า เรายังไม่ดีพอเรายังขาดอะไรบางอย่าง ลองมองลึกลงไปอีกนิด ทุกข์พวกนั้นเกิดจากอะไร พระพุทธเจ้าตรัสว่า ทุกข์ของมนุษย์มีสาเหตุหลักๆ ไม่ใช่เพราะสิ่งที่อยู่ข้างนอกตัวเรา ไม่ใช่เพราะเราไม่มีเงิน ไม่ใช่เพราะคนอื่นไม่รัก ไม่ใช่เพราะเรายังไม่สำเร็จ แต่เพราะตัณหา ความอยากได้อยากมีอยากเป็น ถ้าเราเดินผ่านร้านขนมเราไม่หิว ไม่อยากกินอะไรเลยเราก็แค่เดินผ่านไปเฉยๆ แต่ถ้าใจเรามีความอยากเราอาจจะหยุดมองเราอาจจะลังเล ถ้าไม่ได้กินเราอาจจะรู้สึกหงุดหงิดหรือเสียดาย เห็นไหมครับทุกมันไม่ได้อยู่ที่ร้านขนม มันอยู่ที่ความอยากในใจเรา ผมเคยรู้จักผู้หญิงคนหนึ่ง เธอเป็นคนเก่งทำงานเก่งหน้าตาดีมีเพื่อนมากมาย แต่วันหนึ่งเธอมาบ่นว่า ฉันรู้สึกเหมือนฉันไม่ประสบความสำเร็จเลย ผมถามว่าทำไมคิดอย่างนั้นล่ะ เธอตอบว่าเพื่อนฉันไปไกลกว่าฉันแล้ว มีบ้านมีรถมีครอบครัว แต่ฉันยังไม่มีอะไรเลย สิ่งที่น่าสนใจคือ ถ้าเธอไม่ได้เปรียบเทียบกับคนอื่น ชีวิตเธอก็ไม่ได้แย่เลย แต่ความอยากให้เท่าคนอื่น นั่นแหละที่ทำให้เธอทุกข์ ลองถามตัวเองนะครับว่า ตอนนี้ฉันกำลังอยากได้อะไรจนใจฉันไม่สงบ อาจเป็นความรักความสำเร็จ หรือการยอมรับจากใครบางคน ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องรีบแก้ไข แค่รู้แค่เห็นมันอยู่ตรงนั้น เพราะการรู้คือจุดเริ่มต้นของการคลายทุกข์ พระพุทธเจ้าสอนว่าทุกข์ไม่ได้เกิดจากสิ่งข้างนอก แต่เกิดจากการไปยึดไป อยากได้ มันเกินพอดี ถ้าเราเริ่มหัดมองสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างที่มันเป็น ไม่ใช่ตามที่ใจอยากให้เป็น ใจเราจะค่อยๆเบาขึ้น ความสุขจะไม่ต้องรอวันสำเร็จ ความสุขจะไม่ต้องรอใครมารัก เพราะมันเริ่มได้จากการหายใจ และรู้สึกพอใจ ในสิ่งที่มีอยู่แล้ว ความสุขจากความพอใจ คุณเคยเจอไหมครับ คนที่ชีวิตเรียบง่ายแต่ดูมีความสุขเหลือเกิน คนที่ไม่มีบ้านใหญ่ ไม่มีรถหรู แต่ยิ้มง่ายหัวเราะง่าย และรู้สึกขอบคุณในสิ่งเล็กๆที่เขามี ผมอยากเล่าเรื่องคุณลุงคนหนึ่งที่ผมรู้จัก คุณลุงอาศัยอยู่ในบ้านไม้หลังเล็กๆ ปลูกผักกินเองเลี้ยงไก่ไข่สองสามตัว ทุกเช้าเขาจะตื่นมารดน้ำต้นไม้ กินข้าวเช้าเรียบง่าย แล้วก็นั่งดื่มชามองพระอาทิตย์ขึ้น ตอนผมถามลุงว่า ลุงอยากมีบ้านใหญ่ๆ หรือรถใหม่ๆไหม ลุงหัวเราะแล้วบอกว่า แค่ทุกวันมีอาหารกินมีเวลาอยู่กับต้นไม้ มีรอยยิ้มจากหลานๆแค่นี้ก็พอแล้ว ความสุขจากคำว่า พอ ในธรรมะเราเรียกสิ่งนี้ว่า สันโดษ แปลว่าความยินดีพอใจในสิ่งที่มี ไม่ใช่ว่าคนที่สันโดษจะไม่ทำอะไรเลย หรือไม่พัฒนาตัวเองนะครับ แต่เขาไม่วิ่งไล่ตามความอยากแบบไม่มีที่สิ้นสุด เขาทำหน้าที่ของตัวเองเต็มที่ แต่ใจไม่ร้อนรน ไม่ทุกข์เพราะเปรียบเทียบ ลองถามตัวเองนะครับ วันนี้ในชีวิตคุณมีอะไรบ้างที่พอแล้ว อาจเป็นบ้านหลังเล็กๆที่กันแดดกันฝนได้ อาจเป็นคนข้างๆที่อยู่ด้วยกันทุกวัน หรืออาจเป็นแค่ลมหายใจตอนนี้ ที่ยังคงมีชีวิตอยู่ ลองนั่งเงียบๆสักครู่ และบอกตัวเองว่า ฉันขอบคุณสิ่งที่ฉันมีแล้ว แม้มันจะไม่สมบูรณ์แบบก็ตาม เพราะความสุข ไม่ได้เกิดจากการได้ทุกอย่างที่อยากได้ แต่เกิดจากการพอใจ ในสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว คุณกลับไปมองสิ่งเล็กๆรอบตัว อาจเป็นมื้ออาหารที่กินอยู่ทุกวัน อาจเป็นเสียงหัวเราะเล็กๆจากคนในบ้าน หรืออาจเป็นร่างกายนี้ ที่ยังพาเราเดินต่อไปได้ ขอบคุณสิ่งเหล่านั้นนะครับ เพราะเมื่อเรารู้จักขอบคุณ ใจเราจะเริ่มรู้สึกว่า เรามีความสุขอยู่แล้ว ทำไมใจเราหนัก คุณเคยรู้สึกไหมครับ เหมือนหัวใจกำลังแบกอะไรไว้เต็มไปหมด แบกความคาดหวัง แบกความอยากได้ แบกความกลัวว่าจะเสียไป ยิ่งแบกมากใจเรายิ่งหนัก ยิ่งคิดมากใจเรายิ่งเหนื่อย แต่บางทีแค่การรู้จักวาง ใจก็เบาได้แล้ว ผมเคยฟังเรื่องพระเณรรูปหนึ่ง เอนแบกถังน้ำขึ้นเขาทุกวัน เหนื่อยมากเหงื่อไหลท่วมตัว วันหนึ่งมีพระผู้ใหญ่เดินผ่านมา เห็นเอนหอบแหกๆเลยถามว่า หนักไหม เอนพยักหน้าพระผู้ใหญ่ยิ้มแล้วพูดว่า ลองวางดูสิแค่ชั่วครู่ใจก็จะรู้จักความเบา เอนเลยวางถังน้ำลงทันที ตอนนั้นเองเอนเข้าใจว่า บางทีใจเราติดอยู่กับการแบก ทั้งที่เรามีสิทธิ์จะวางเมื่อไหร่ก็ได้ ลองนั่งนิ่งๆ หายใจเข้าลึกๆ ผ่อนออกยาวๆ แล้วถามตัวเองว่า ตอนนี้ฉันแบกอะไรไว้ในใจบ้าง อาจเป็นความกลัวความโกรธความเสียใจ ไม่ต้องตัดไม่ต้องไล่ แค่รู้ว่ามันอยู่ตรงนั้น แล้วบอกตัวเองเบาๆว่า ฉันขอวางมันลงสักครู่ บางครั้งเราคิดว่าเราต้องแก้ปัญหาทุกอย่างให้เสร็จ ต้องได้ทุกอย่างที่ต้องการก่อนถึงจะมีความสุข แต่ความจริงคือ แค่เรารู้จักวางใจก็เบาแล้ว แค่เราฝึกหายใจอยู่กับปัจจุบัน ใจเราก็สงบได้โดยไม่ต้องรออนาคตหรือเสียใจกับอดีต เราได้เรียนรู้ว่าความอยากเป็นธรรมชาติของใจ แต่การวิ่งตามมันไม่รู้จักจบทำให้เราเหนื่อยและทุกข์ ถ้าเราเริ่มรู้จักพอใจในสิ่งที่มี รู้จักวางความหนักลง ใจเราจะค่อยๆเบา และเราจะพบความสุขเล็กๆที่ซ่อนอยู่ในทุกวัน ขอบคุณคุณมากๆที่ให้เวลามาฟังกันจนจบ ผมหวังว่าเรื่องเล่าและบทสนทนาเล็กๆเหล่านี้ จะช่วยให้ใจคุณสงบขึ้นและรักตัวเองมากขึ้น จำไว้นะครับ คุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ คุณไม่จำเป็นต้องได้ทุกอย่าง แค่ใจที่สงบและพอใจในสิ่งที่มี แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว แล้วเจอกันใหม่ในวันข้างหน้า ขอให้คุณมีความสุขและใจที่เบาในทุกวันนะครับ